สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะดีเจน้ำเมยมณีรัตน์นะคะพูดเป็นทรัพย์รับเงินล้านค่ะ จะพามาชมอีกหนึ่งการทำงานของเมยในด้านของงานผลิตสื่อเสียง หรือว่าผลิตสปอตโฆษณานะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเป็นโจทย์งานที่เป็นการนำเสียงสดนะคะไปลงเฉพาะเสียงสดนะ แต่ว่านำไปเปิดในร้านคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าโจทย์มีอยู่ว่าขอเป็น feel แบบคือ 93 Fahrenheit แล้วจะต้องพูดยังไงคะ เพราะว่าเขาเป็นร้านคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟแบบ specialty เลยพิเศษ แล้วก็เป็นแห่งแรกด้วยในพื้นที่นะคะเราก็ต้องมาทำการบ้านกันก่อนนะคะว่ามาตีโจทย์ให้แตกว่าจะต้องทำการบ้านยังไงบ้างก็คือเป็น feel แบบนั้นเราต้องหาว่าเราจะต้องพูดกับ sound เพลงที่เป็นประมาณไหน มันจะได้ทำอารมณ์หรือบิวอารมณ์ได้ถูกต้องในการพูดนำเสนอออกมานะคะ เราก็ต้องมาดูกันต่อเลยนะคะในเรื่องของ sound เพลง หา sound เพลงสิจ๊ะ พอเตรียมสคริปต์แล้วดูซิว่า sound เพลงของเราได้เป็น feel ประมาณไหนนะจ๊ะ เขาบอกว่าเราก็หา sound เพลงแบบ grand ๆรู้แล้วแบบสไตล์แบบ อินเตอร์นะคะแบบว่าเขาเรียกว่าแบบ grand มาก ประมาณนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องแบบออกเสียงยังไงเวลาพูดสคริปต์นะคะอ่ะเมื่อประมาณนี้นะ ประมาณนี้เนาะโอเค เมื่อจากนั้นค่ะ เมื่อเรารู้ feel แล้วค่ะ เราก็เตรียมสคริปต์นะคะ แล้วก็ดูทำความเข้าใจกับเนื้อหาแล้วใช่ไหมว่าโอเคนะคะทำความเข้าใจแล้วคำต่างๆอ่านแบบว่าเตรียมพร้อมไม่ผิดพลาดแล้วนะ ก็มาพูดกันได้เลยเริ่มพูดเลย อ้าวอัดได้เลยค่ะ ลงเสียง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Wooden Bar and Cafe ร้านกาแฟ Specialty กาแฟพิเศษจากโรงคั่วกาแฟ Barrostory ที่โรสโต ระดับ professional มารังสรรค์รสชาติของเม็ดกาแฟคั่วสด ให้พิเศษในระดับมาตรฐาน ของสมาคม Specialty America SCCA The Specialty Coffee Association of America ที่อยากให้คุณได้สัมผัสถึงรสชาติพิเศษของกาแฟที่พิเศษ ความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร แห่งแรกในอำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่า การผลิตงานเสียงเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะคะ มันต้องอาศัยความประสบการณ์ ความเข้าใจแล้วก็การเข้าถึงด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานจากดีเจน้ำเมยมณีรัตน์นะคะ ฝากติดตามผลงานของเมยด้วยกันละกันค่ะ